จริงๆแล้วป่าชายเลนเนี่ย ให้ชีวิตให้ทุกอย่างให้กับ คนที่ หากินอยู่ชายฝั่ง มนุษย์ไม่ค่อย จะมองถึงป่าชายเลนที่มีความสำคัญ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราต้องมองว่า ความสำคัญของป่าชายเลนคือ ทุกอย่างที่ป่าชายเลนเกิดให้แก่มนุษย์ทั้งนั้น
โดยปกติแล้วป่าชายเลนในประเทศไทยนี่มี มากมายมหาศาลตลอดแนวชายฝั่งทะเลเอาอย่างเช่นเรายกตัวอย่างกันใกล้ตัวเนี่ยนะครับอย่างการทำนากุ้ง หรือ ใช้พื้นที่ในป่าชายเลนประกอบการใดก็ตาม มันย่อมเกิดผลกระทบอย่างแน่นอนเพราะ ป่าชายเลนที่เคยมีอยู่ มันถูกทำลายไป
WWF ประเทศไทยได้ร่วมมือกับชุมชนแล้วก็หน่วยงานหลักของรัฐในการที่อนุรักษ์แล้วก็ฟื้นฟูป่าชายเลน ตั้งแต่พื้นที่อ่าวไทยตัวกอไก่แล้วก็หลาย ๆ พื้นที่ โดยเรามุ่งเน้นการเสริมสร้างความเข้าใจแล้วให้กับชุมชนชายฝั่ง เกี่ยวกับวิถีชีวิตของเขากับความสำคัญของป่าชายเลน แล้วก็ ให้ความสำคัญกับเด็กเยาวชนในการสร้างจิตสำนึกให้กับเด็กเยาวชนในการร่วมกันฟื้นฟูป่าชายเลน เพราะว่าเขาจะเป็นกำลังในการฟื้นฟูและก็อนุรักษ์ในอนาคตคลื่นลมพายุที่รุนแรงเนี่ยอาจจะไม่สามารถคาดเดาได้ แต่ว่าก็ต้องมีการรับมือโดยที่การสร้างความเข้มแข็งและความเข้าใจให้กับชุมชน การฟื้นฟูป่าชายเลน หรือระบบนิเวศชายฝั่งที่สมบูรณ์เนี่ยก็สามารถเป็นการรับมือได้ทางหนึ่ง
Such is the way of the world, you can never know just where to put all your faith and how will it grow?
Gonna rise up, burning black holes and dark memories. Gonna rise up, turn mistakes into gold.